ผมก๋วยจั๊บลุงโด่งนะครับจอดอยู่หน้าโต๊ะเม่งซวงนะครับ
ปีนี้ลุงโด่งอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ห้าสิบห้าแล้วครับ
โอ้ขายก๋วยจั๊บมากี่ปี
น่าจะสามสิบห้าปีแล้ว
โอ้โหขายมาตั้งแต่หนุ่มๆเลยเหรอ
ครับขายมาตั้งแต่ชามละห้าบาทครับจนทุกวันนี้แค่ยี่สิบห้าบาทเองครับคนเดียวอิ่มแน่นอน
ก๋วยจั๊บสูตรลุงโด่งมีอะไรพิเศษกว่าเจ้าอื่นจ๊ะ
<laughs> น้ำซุปอะครับน้ำซุปไม่เหมือนใคร น้ำซุปของผมจะกลมกล่อมรสชาติดีอะครับ นี่นะครับ ต้นหม้อก็จะเป็นพวกกระดูกเนี่ยนะครับ อย่างไส้หมูจะต้มทิ้งค้างคืนไว้เนี่ยเช้าก็ตีสองก็ตื่นมาเตรียมของพวกเลือดพวกไส้อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เตรียมของลงเรือครับออกจากบ้านหกโมงเช้าครับ ก็ออกเรือ จะจอดขายข้างวัดปทุมก่อนครับแขกคนงานตอนเช้าครับแล้วก็ถึงจะมาจอดหน้าโต๊ะเม่งซวงประมาณเก้าโมงจอดหน้าโต๊ะนี่นะครับ
เคยง่วงนอนกลางวันบ้างไหมจ๊ะ
มันก็มีนั่งเป็นบางวันนะครับ
ถ้าง่วงทำไงจ๊ะ
มันก็ต้องทน
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไหม
หนึบทั้งสองชามเลย หนึบทั้งสองชาม
ชามไหนนึก
ชามแรกชามแรกนั่นหนึ่งอ่า ชามหลังไม่ปกติ ก็จะเหนียวนุ่มดีครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งอะครับจะกินนิ่มกินเปื่อยกินเหนียวสั่งได้ครับ
เมื่อก่อนคลองดำเนินเป็นยังไงจ๊ะ
เมื่อก่อนคลองดำเนินนี่เรือจะเยอะมากครับแม่ค้าริมคลองจะเยอะ เดี๋ยวนี้เงียบ <laughs> ผมก็ยังพอขายได้ครับ
ลุงโด่งขายก๋วยจั๊บมีความสุขยังไงจ๊ะ
ก็เป็นงานอิสระดีนะครับงานของเราเอง
เคยหยุดบ้างไหมนี่
ก็นานๆจะหยุดนะ อยู่บ้านแล้วจะเหงา <laughs> เหมือนอยู่คนเดียว <laughs> เจอลูกค้าเราก็คุยกันไปอะไรกันไปมันก็ไม่เหงานะครับมีความสุข <laughs> ขายมาสามสิบห้าปีแล้วก็ยังจะขายอยู่เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะไม่ไหว <laughs> เรือลำนี้ก็ใช้มาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับไม่ได้เปลี่ยนเลยรักษาอย่างเดียวก็คือว่าเก่าก็ทาน้ำมันนะครับใครผ่านมาราคาก็แวะเข้ามาหน้าโต๊ะเม่งส่งนะครับก๋วยจั๊บลุงโด่งจอดอยู่หน้าโต๊ะนะครับรสชาติไม่ผิดหวัง
ขนมมาแล้วจ้าทานขนมกันจ้า ขนมมาแล้วจ้าทานขนมกันจ้า ขนมอะไรดีอะคะวันนี้มีข้าวต้มมัดข้าวหมากสาคูตะโก้ข้าวเหนียวถั่วดำก็มีข้าวเหนียวสังขยาก็มี ชื่อป้าแอลจ้ะเจ็ดสิบสองแล้วจ้าขายตั้งแต่อายุสิบสองอะ สิบสองก็พายเรือขายของนะหลายอย่างเลยขนมขายของทะเล ขายมาหลายอย่าง ขนมมาแล้วจ้าทานขนมกันจ้า เวลาเจอลูกค้าก็สั่นกระดิ่งให้เขาได้ยินลงมาซื้อของเราไงจ้ะ เรียกลูกค้าด้วยจ้ะมาแล้วจ้าอย่างเงี้ย ขนมมาแล้วจ้าทานขนมกันจ้า เนี่ยแม่ทำเองหลายอย่างนี่แล้วก็นี่ก็ทำเป็นบางอย่างนะแล้วก็รับเพื่อนมั่ง นะ ข้าวต้มมัดสองนะจ้ะ อ่ะเนี่ยอร่อยมากค่ะเรามาชิมเลยอร่อยมากค่ะ เรียกว่าเราก็ขืนงาขืนเอาค่ะขืนได้ แบบว่าต้องเป็นเรือนะถ้าไม่เป็นเรือก็ทำไม่ได้เหมือนกันต้องเป็นเรือ ทานไหมคะ
ป้าแอลนะฮะแม่ค้าประจำที่ตลาดน้ำหลักห้าของเรานะเป็นแม่ค้าตัวจริงออกมาขายแทบทุกวันเลยนะครับเอ่อเทียบกับ
ทุกวันจ้ะ
หนังสือเล่มนี้ คือหน้าปกของอนุสารอสทของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับก็เป็นภาพของตลาดน้ำหลักห้าบริเวณปากคลองโพหัก ก็ยังมีป้าแอลอยู่นะครับ
ขายปลาเค็มนะขายของทะเล
เออป้า ป้าแอลขายปลาเค็มคือท่านนี้ฮะท่านนี้
ขายของทะเล
ท่านนี้นะครับนี่คือป้าแอล
ตอนตอนนั้นสาวหน่อยตอนนี้แก่
อ่าตอนนั้นขายปลาเค็มนะฮะอ่าแต่ตอนนี้
ตอนนั้นเพิ่งจะสามสิบกว่าสี่สิบตอนนี้เจ็ดสิบกว่าแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้ว
อ๋ออ๋อครับอันนี้ก็โฆษณาสรรพคุณแน่นะนี่เป็นเป็นสูงวัยใจสุขสูงวัยใจสุขนะฮะสบายสบายออกกำลังกายพายเรือนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าผู้สูงวัยก็มันออกกำลังกายนะครับจะได้แข็งแรงเหมือนป้าแอลนะครับป้าแอลขายอะไรบ้างครับวันนี้
กว่าแล้ว สบายสบาย ขนมชั้นจ้ะ
อืมขนมชั้นนะ
จ้ะ
แล้วขนมเธอมีไหม
ขนมซื้อไปก็เป็นขนมเธอค่ะซื้อไปก็เป็นขนมเธอค่ะ
อ๋อจ้ะ